เคยมะไปเที่ยวกับคนคนหนึ่งแต่ไม่อยากให้ใครรู้เพราะ status ที่ยังงงอยู่ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันเรามีเคสตัวอย่างจากผู้ประสบปัญหานี้มาแชร์กันครับ
ที่มหาลัยเนี่ยจัดงานคอนเสิร์ตเห็นเขาเต้นกันรู้สึกว่ามันน่าสนุกดี
แล้วเข้าไปกันปะ
จูนก็เลยชวนไปเต้นจูนมีแฟนอยู่ให้กายกับจูนเนี่ยลงไปเต้นด้วยกันเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีก็เลยแยกกันไปเต้นคนละทาง
และนี่คือเคล็ดลับที่จารย์กายฝากให้ทุกคนพิจารณา 5 ท่าเด็ดในคอนเซปต์เต้นด้วยกันยังไงให้เหมือนไม่ได้มาด้วยกันแต่อาจทำให้ใจเต้นผิดจังหวะเหมือนกันก็ได้เอาเซ่ท่าที่ 1 โยกเบาๆแต่แอบเมาสายตา ท่าที่ 2 ขอชุดหน่อยอยากให้เธอเป็นห่วง ท่าที่ 3 ลำปางหนาวไหมลำพังหนาวมาก ท่าที่ 4 เบื่อส่องหน้าจออยากส่องหน้าเธอ ท่าที่ 5 damage ไม่ไหวใจไร้แรงต้าน ลองชวนคนคนนั้นของคุณมาออกสเต็ปที่ทำให้ใจเต้นผิดจังหวะไปด้วยกันดูถ้าได้ผลได้เลื่อนขั้นก็ฝากจูงมือกันไปให้กำลังใจจานกายเขาด้วย
เจอกันครับ
OMG รักจังหวะผิดจังหวะ 27 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์